สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ มาเจอกับคุณครูออนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้ในหน่วยที่ 18 กันแล้วนะคะ ก็คือคืนวันที่แปรเปลี่ยน เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลางวันกลางคืน สัปดาห์มี 7 วัน วันนี้เมื่อวานนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ 12 เดือนเป็น 1 ปี 12 นักษัตริย์นะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลางวันกลางคืนนะคะ ก่อนอื่นไปฟังนิทานก่อนเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอน กลางวันกลางคืน
จะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะ
มะลิยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหม
เย้
พ่ออยู่จนค่ำจะดีหรอ
เราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก อากาศวันนี้ก็สบาย ลมพัดเย็น
ฮ่า
คุณแม่ไม่อยากอยู่เหรอคะ
แม่กลัวยุงกัดนะลูก พอตกค่ำก็จะมีแมลงหลายๆชนิดมาเยอะแยะเลย
ตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ
คุณพ่อนกค่ะ นกเต็มเลย
นกพวกนี้ออกหากินตอนเช้า พอตกเย็นนกก็จะบินกลับรัง รังคือบ้านของนก กลับไปนอนหลับพักผ่อน พอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วออกบินหากินตอนเช้า นกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโต ถ้านกตัวไหนนอนตื่นสาย หนอนก็จะไม่มีเหลือให้กิน
ทำไมล่ะคะ
ก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูก
มะลิตื่นสายได้ มะลิไม่กินหนอนค่ะ
<laughs> แต่ถ้ามะลิตื่นสาย พ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าออกไปกินหมดนะ
คุณพ่ออ่ะ
ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไง พ่อกับแม่พูดเล่น ย่าเก็บไว้ให้มะลิกินคนเดียวจ้า
ฮิ
นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะ รวมทั้งต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นอนหลับด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะ มาลิดูดอกไม้พวกนี้นะ พอแสงอาทิตย์หายไป ดอกไม้ก็จะหุบกลีบลง
ดูพระอาทิตย์สิจะตกดินแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เป็นเวลาของดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สัตว์กลางคืน
ทำไมล่ะคะ
มีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืน เพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน แล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไว มองเห็นได้ดีในความมืด
มีตัวอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นค้างคาว นกฮูก นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ ตามันโตมากๆ แสงสว่างทำให้มันแสบตา ตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมัน พอพระอาทิตย์ลับฟ้า แสงค่อยๆมืดลง นกฮูกก็จะลืมตาตื่น ตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืด แล้วก็ออกหากิน
แล้วนกฮูกกินอะไรคะ
นกฮูกชอบกินหนูที่สุด หนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกัน พอเริ่มมืด เจ้าหนูก็ออกหาอาหารกิน มันก็จะเดินออกมา ถ้าเจ้านกฮูกเห็นแล้วก็ หนูโดนจับกินแน่นอน
มะลิดูสิแมลงมาเต็มเลย
คุณแม่ค่ะคุณแม่นั่นตัวอะไรคะ
ค้างคาวไงมันกินแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้
มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืน
ก็มีทั้งกระต่าย งู เม่น เสือ หมาป่า กบ ลิงลม ชะมด อีเห็น โอ้ย อีกเยอะแยะมากมายเลยลูก
โห มะลิแทบจะไม่รู้จักซักกับตัว
เวลาที่เรากำลังนอนหลับ ก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกำลังตื่น
แล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะ
จริงๆ แล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะ คนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดด เช่นทำให้เรามองเห็น ให้ความร้อน และทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงยังไงคะ
ก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไงลูก
ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลย
แล้วตอนอื่นล่ะคะ
มันร้อนเกินไปลูกจะทำให้เราไม่สบายได้
นั่นนั่นพระจันทร์
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ไหม
เจ้ากระต่ายมืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์
บ๊ายบายกระต่ายน้อยคืนนี้มะลิไปนอนก่อนนะคะฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
หลับฝันดีนะเด็กๆ
เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปเป็นเวลากลางคืน และพระอาทิตย์จะหมุนกลับมาใหม่เป็นเวลากลางวัน โลกมีกลางวัน กลางคืน เวลาที่เรากำลังหลับนั้น มีอีกหลายชีวิตที่กำลังตื่น
นะคะเด็กๆมาดูในส่วนของรูปภาพนะคะที่เด็กเห็นอยู่นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นลักษณะของเวลากลางวันจะมีแสงสว่างนะคะ ขวามือก็จะเป็น กลางคืนนะคะ จะมีความมืดมิดนะคะ ลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะจะปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงวงกลมให้แสงสว่างและก็ความร้อนนะคะเด็กๆ ลักษณะดวงอาทิตย์จะเป็นทรงกลมสีส้มแดงๆมีแสงสว่างมหาศาลมีพลังความร้อนนะคะหนูคือดวงอาทิตย์สามารถช่วยให้ ผ้าของเราที่ตากไว้เนี่ยแห้งได้ทันใจเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะมาดูลักษณะของดวงจันทร์นะคะจะอยู่ในเวลากลางคืนดวงจันทร์มีลักษณะกลมผิวขรุขระมีแสงนวลๆบางครั้งก็จะมีลักษณะเป็นครึ่งเสี้ยวนะคะ หรือเราจะเรียกว่าข้างขึ้นและก็ข้างแรมนะคะ ลักษณะดวงจันทร์ทรงกลมมีสีขาวเทาส่องแสงสว่างเล็กน้อยผิวขรุขระแล้วก็มีหลุมนะคะในบางครั้งดวงจันทร์ก็มีแค่ครึ่งดวง หรือเราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ มาดูกิจกรรมในเวลากลางวันทำอะไรกันบ้างนะคะเวลากลางวันโลกสว่างและอบอุ่นค่ะเด็กก็จะออกไปข้างนอกไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปเล่นกลางแจ้งกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็สามารถวิ่งเล่นได้อย่างสนุกสนานนะคะ ทำกิจกรรมต่างๆมากมายต่อไปนะคะมาเรียนรู้ในกิจกรรมในเวลากลางคืนเวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์โลกมืดและ เย็นกว่าเวลากลางวันเด็กๆก็จะใช้เวลาส่วนนี้ในการนอนหลับพักผ่อนนะคะ สัตว์ที่หากินตอนกลางวันนะคะมีอะไรบ้างมีแมวสุนัขแกะช้างหมูกระต่ายผีเสื้อแล้วก็ไก่นะคะเด็กๆไปนะคะเราก็เรียนรู้สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะตัวที่1ก็คือค้างคาวตัวที่2ก็จะเป็นนกฮูกนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าสัตว์เหล่านี้คือสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูความสัมพันธ์นะคะในเวลากลางวันเนี่ยพลังงานจากแสงอาทิตย์ใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับมนุษย์ได้นะคะแล้วก็เป็นพลังงานให้กับต้นไม้เจริญเติบโตรวมถึงช่วยฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังให้แก่สัตว์ ป่านะคะแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคบนเสื้อผ้าของเราด้วยนะคะต่อไปนะคะความสัมพันธ์ในเวลากลาง คืนก็คือช่วยเกิดฤดูกาลที่เหมาะสมกับคนพืชและสัตว์นะคะความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในโลกของเรานะคะมีทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ ความแตกต่างของกลางวันและ กลางคืนนะคะกลางวันจะมีดวงอาทิตย์เสมอ กลางวันมีแสงสว่างมาก กลางวันมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดีทำให้โลกอุ่นขึ้นเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ ส่วนความแตกต่างของกลางคืนนะคะกลางคืนก็จะมีดวงจันทร์เสมอมีแสงสว่างเล็กน้อยท้องฟ้ามืดและไม่ชัดเจนอากาศจะเย็นลงเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนของมนุษย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ